แต่รอบนี้ถ้าผมไม่ได้เลยเลยก็คืองดนะครับ งดนะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับแล้วก็ถูก Puppy Bandicoot Channel นะครับ อยู่กับเกม Ghost Online วันนี้จะเป็นช่วงรายการที่มีชื่อว่าก็จะเปิดให้ได้ในที่ในความหมายของผมนะครับ ก็คือตามงบที่ผมมีนะครับ ถุงที่ผมจะเดิมพันในการเปิดนะครับ มันจะมีถุงในตำนานกับถุงปีกทูต ผมเลือกถุงปีกทูตถุงปีกทูต สิบ อันนะครับ ในราคา สามพันห้าร้อย บาท หรือ สามร้อยห้าสิบ บาท ในวันนี้ผมตั้งใจนะ ว่าการเปิดในครั้งนี้ถ้าผมเปิดได้ ปีกทูตสวรรค์ชมพู ปีกทูตสวรรค์น้ำเงิน หรือปีกทูตปีก ยมทูตม่วงเนี่ยสามอย่างเนี้ย นะครับสามอย่างเนี้ยถ้าจำนวนครั้งเปิดได้ ผมจะโพสต์ในกลุ่มนะครับ สุ่มผู้โชคดีแจก True Wallet หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สมมุติผมได้สามปีกเนี้ยผมแจก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครั้ง บัตร True หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ใบ นี่คืออันดับหนึ่งที่ผมอยากจะได้ ถ้าเกิดผมเปิดได้ ผมจะแจกของรางวัลให้กับคุณผู้ชม นะครับในกลุ่มนะครับ ต่อมาอันดับสองที่ผมอยากจะได้สารละลายม่วง หรือว่าหรือเรียกสั้นๆว่าสารม่วงนะครับ สารม่วงขายได้ราคาประมาณ สามร้อย สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นะครับ ถ้าผมเปิดได้สารม่วงตามจำนวนครั้งเท่าไหร่ ผมจะแจกบัตรทรูนะครับ ประมาณ ห้าสิบ บาทให้กับกลุ่มนะครับลงในกลุ่ม เห็นบอกว่ามันเกลือมากนะเปอร์เซ็นต์ในการได้ คูปองนะฮะ <coughs> ต่อไปครับ กุญแจคลังนะฮะ โอเคครับ ยาเม็ดโลหิต <coughs> ต่อไป ห้าถุงผ่านมา ของเก๊ครับ คือขาดทุนอะถ้าเกิดผมเปิดแล้วไม่ได้อะไรเลยนะ ผมก็ คงจะงดนะครับ <laughs> อ่ะ เปิดถุงต่อไปนะครับ ปึ๊บ คัมภีร์ชนะพ่อค้า โอ้ดี ก็จะได้ใช้ต่อ <coughs> ถุงที่สี่ครับ คัมภีร์เซิร์ฟเวอร์ครับ โอเคครับ มาครับ โอ้ <laughs> ป้ายพลัง แลกเปลี่ยนสีทองสามารถเปลี่ยนวิญญาณการ์ดหรือตาสัญลักษณ์ได้ สามารถแลกเปลี่ยนวิญญาณ เอ็น พี ซี และไขกล่อง แต่รอบนี้ถ้าผมไม่ได้เลยเลย ก็คืองดนะครับ งดนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไม่ได้สิ่งของที่ผมต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นการแจกบัตรทรูเนี่ยก็จบ โดย ปลายปริยายนะครับกราบขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปการเปิดฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์โปรเจกต์วิ่งเล่นพงท้องงูนะครับ มาดูว่าผมจะแจกอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผม Puppy Bandicoot ขอจบการเปิดถุง กากากาชาอย่างนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย